ยังอยู่ที่ประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามเกี่ยวกับการไปซื้อของนะคะ เป็น einkaufen ตอนนี้จะใช้คำว่า wann นะคะ Wann gehst du gerne einkaufen? Wann gehst du gerne einkaufen? เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆชอบไปซื้อของคะ คำถามว่า wann ก็แสดงว่าต้องการคำตอบที่จะต้องระบุวันนะคะ ก็คือเมื่อไหร่นะคะ ในวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ วันไหนนะคะที่เพื่อนๆชอบไปเนาะ อย่างเช่นชอบไปซื้อในวันจันทร์ก็จะเป็น am Montag นะคะ หรือว่า am Dienstag Nachmittag ถ้าเราซื้อไม่ค่อยบ่อยนะคะ เราก็จะบอกได้ว่า es ist nicht so voll es ist nicht so voll ก็คือซื้อไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่ไม่ค่อยมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น am Montag es ist nicht so voll. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Tschüss.